พรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้เขาจะมีการแถลงนะครับว่า 10 เดือนที่ไม่รอ เขาจะทำอะไรไปบ้าง โดยเขาเริ่มมาเลยว่า 3 เดือนที่เขาไม่ได้รอเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้าง นั่นก็คือเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรครับ อ่ะนี่ชาวนาโก้งโค้งเกี่ยวอยู่เนี่ย พักหนี้เกษตรกร แล้วก็มีในเรื่องของราคายางที่สูงในรอบ 10 ปีเลยสูงสุด อันนี้ฉีด HPV ฟรีนะ ผลงานคุณหมอชลน่าน รถไฟ 20 บาท ม่วงแดงผลงานคุณสุริยะ แต่คุณหมอชลน่านตุบไปแล้วนะแล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันนะครับ ที่ฉนวนกาซาต่างๆ อันนี้ผลงานคุณปานปีคุณปานปีหายไปแล้ว ขึ้นเงินเดือนข้าราชการต่างๆ นานาปรับลดโครงสร้างหนี้กยศ.แล้วก็มีผลักดันในเรื่องของสมรสเท่าเทียม วีซ่าฟรีไทยจีน วีซ่าฟรีไทยคาซัคสถาน นี่อะไรเนี่ย Microsoft เปิดตัวประกาศ Data Center นี้ทำเมื่อวาน มาเลยปังๆ 30 บาทรักษาทุกที่ หลายเฟส หลายจังหวัดต่างๆ อันนี้ผลงานหมอชลน่านเช่นเดียวกัน แต่คุณหมอไม่อยู่แล้วนะ ไปละ คุณหมอไม่อยู่ละ แต่ไม่เป็นไรเขามีคนทำแทน มีคนทำแทนอยู่ พรุ่งนี้นะ เราจะเห็น speaker ต่างๆ คุณอิงแพทองธารเอ่ยรัฐมนตรีป้ายดงป้ายแดงอะไรเขาขึ้นเวทีกันฉ่ำตอนนี้ นะ พรุ่งนี้ไปหน่อย นะ เดี๋ยวจะแวะไป เอาบรรยากาศสดๆมา แต่ไม่รู้เขาให้เข้าป่ะ น่าจะได้อยู่ เข้าไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อย